สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ อยู่กับคลิปนะครับ ผู้จัดการหัวใจเกษตร
ครับ
วันนี้ลงพื้นที่บ้านแคมเนาะครับ
แคมป์ใต้ครับผม
อยู่กับพี่ชีวินพระจันทร์
ครับ
สวัสดีครับพี่ชีวินครับ
สวัสดีครับผม
เมื่อนี้อยู่กับบักโม่นะครับบักโม่ปลอดสารพิษ
ครับ
อยาก
ปลอดภัยจ้ะปลอดภัยจ้ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ครับ
อยากขอความรู้พี่ชีวินนิดนึงว่าเวลาเลือกบักโม่ให้มันแดงๆเขามีวิธีเบิ่งแนวใดครับพี่ชีวินครับ
อ๋อ สำหรับ ส้นยานะครับส้น
อันนี้เป็นพันธุ์ซอนยา
แม่นครับส้นยาเนี่ยเขาสิกินสี
กินสี
ครับ
แบบใดฮะมาเขามาเบิ่งเบิ่งกล่องเขา
สี
จังใดพี่เอา
เขาสิกินสี นี่คือสีขาวๆนี่
จังสี่
ครับเขาสิขึ้นมาหลาย
อ๋อ
แม่น ขึ้นมาหลายเลย
มีสีขาวแทรกได้หลาย
ครับแม่น
อ๋อเอา
นี่ตัวนี้
จังไหนพี่ที่นี่
เขาบ่ทันพร้อม
ตอนนี้ยังบ่ดีปานไหนอ๋อนี่
แม่น
สีขาวหน่อย
แม่นครับ
เขียวหลาย
แม่น
อันนี้อาจจะยังบ่ทัน
นี่ตัวนี้สำหรับพ่อค้า
โอ้เอาไป
ไกลๆ
ไกลๆ
ครับโดนๆแม่นครับ
ระหว่างเดินทาง แต่ถ้าสำหรับผู้กิน
กินด่วนที่สุดในโลก นี่ด่วนที่สุดในโลก
จังสี่จังสี่เอาอ๋อแสดงเอาขาวได้หลาย
แม่นครับ ครับแม่น
อ๋อนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เลยครับเวลาเฮาสิเลือกซื้อ
แม่น แม่น
โอ้นี่
นี่คือด่วนที่สุดในโลกกินได้
อ๋อคือถ้าบักโม่อ่อนเอานี่
ครับ
ถ้าบักโม่เอานี่เนาะ
มันหาใส่กัน
จังสี่เนาะอ๋อนี่
แม่น แตกต่างครับ
คล้ายๆว่ามันตีออก
แม่นครับ
เนาะ
แม่นครับ
มันตีออกเด้อพี่น้องเนาะภาษาบ้านเฮาเนาะมันตีออก
แม่น ตัวนี้นี่ความขาวของเขาจะเข้มข้นขึ้นมา
โอ้โอ้แม่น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 ครับ เอามีแนวเบิ่งตัวอื่นอีกบ่พี่ชีวินสมมุติว่าถ้านอกจาก
นอกจากนี้นะครับ คือขวด
กัว อ๋อขวดนี่
บ่ทอกันเลย
ขวดจะบ่ทอกัน
แม่นครับตัวนี้สิ
หน่อย
เลี้ยวแล้วก็น้อย
อ๋อเลี้ยวเลี้ยวหน่อย
ครับ
อ๋อถ้าจังสี่สิใหญ่แน่
แม่น
อ๋อ อ๋อแม่นตัวละครับอ๋อนี่
ครับ
อ๋อชัดเจน
ชัดเจนเลย
อ๋อเวลาเฮาไปเลือก
สีนี่สีสิบ่กินกันเองหมด
อ๋อ
แต่ของเขานี่คือเยอะนี่คือ 70%
อันนี้ 70% อันนี้จักเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ไอ้90ถึง100
90ถึง100เลย
เรากินเลย
ชัวร์เลยวะ
แม่นครับ
โอ้
โอ้
ห่วยห่วยห่วย
เอาไปผ่ามาสวมสิวะ
พิสูจน์บ่ล่ะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาวะ
ครับเอาเลยเอาเลย
เอาลองกันนะแม่เซ็ก
ครับไอ้พวก
เอามีดมาเบิ่งครับ
ไหนไม่กว่า
ผมพิสูจน์ตัวนี้ก็ได้นี่นะครับให้พี่น้องเห็นคักๆนี่
ไม่
เอาเบิ่ง ผมสิขออนุญาตเด้
โอเคเลยครับผมครับครับครับ
เอาเลยนะ เอาพิสูจน์กันครับพี่น้องครับ
ครับ
เพิ่นว่าแดงคักว่าท่าน แดงเลยแดงใจวายเลยเอาเบิ่งเด้อ เอา แดงบ่แดง
แดงตัวเนาะ
ชัวร์โอ้
น่าเฮ้ย
สุดยอด สุดยอด โอ้ แน่นอนเลยครับ
นี่ครับ
นี่
ในเห็นบ่ ในเขาสิดำพอดีเลย
ในจะหน่อย
บ่ ในเขาสิดำพอดี
ในก็ดำ อ๋อ ครับ สังเกตว่าบักโม
บัดนี้เวลาเขากินขอบเห็นบ่
ครับ ครับ
เปลือกเขาสิบ่หนา
อ๋อ
ครับ
ครับ ผม เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
นี่ครับ นี่เก็บพวกครับ
ถ้าเฮาสิไปเลือกกินนะครับ
ก็คือกินได้เลย
ครับ นี่กำลังดีเลย
แม่นครับ
พอมันสุกปั๊บ เนื้อมันจะหลาย แม่นบ่ครับ
แม่น เปลือกน้อยแฮง
เปลือกจะบาง
ครับ
เม็ดดำ
แม่นครับ
อันนี้เป็นวิธีการเลือกดูนะครับ มันกินสีนะ ครับ เพิ่นว่า
แม่นครับ กินสีครับผม
ข้องตัวนี้น้อยๆ
ครับ
อันนี้หลายๆ
แม่นครับ
คั่วรีบๆ
แม่น
รับรองว่าสุกแน่นอน
โอ้ 100 เปอร์เซ็นต์
นี่ทักษะ
ครับ
ของพี่ชีวินพระจันทร์นะครับเกษตรกรบ้านแขม
ครับผม บ้านแขมครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม